ถ้าจะถามว่าวันนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย องค์ประกอบใหญ่ๆเนี่ยคงต้องพูดตรงๆเลยว่า มาจากมหาวิทยาลัย Rangsit แทบจะถือได้ว่ายอม ลงทุนให้กับวงการ Cheerleading ไทยเลย ทำไมถึงกล้าขนาดนั้นต้องสโลแกนแหละครับก็คือพยายามทำตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสังคม ไอ้สังคมที่เขากำลังมองอยู่เนี่ยสังคมธรรมาธิปไตยเนี่ยคือมันมองมากกว่าการที่คุณจบก็คุณเก่งไงแต่คุณเป็นคนดีหรือเปล่า มหาวิทยาลัย Rangsit พยายามผลักดันกีฬาชนิดนี้ ปลูกฝังให้กับเยาวชนเห็นอะไรบางอย่าง เช่น การรักกันในหมู่ของทีม การแสดงสปิริตการทำงานร่วมกันในหลาย ๆ อย่างของกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาเดียวที่ผู้หญิงผู้ชายตุ๊ดเกย์เล่นได้หมดไม่แบ่งเพศแบ่งวัย อันเดียวที่คุณต้องทำคือทำยังไงให้ทีมเวิร์คของคุณมากที่สุดวันนี้คุณชนะหรือไม่ชนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ แชมป์หรือไม่แชมป์นะครับ แต่ถ้าเกิด routine นั้นๆของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จคือคุณต่อตัวไม่ตกทำได้เหมือนที่ซ้อม แล้วก็ entertain คนดูได้คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณแชมป์แล้ว หากจะถามว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้กีฬาชนิดนี้เนี่ยเป็นที่นิยมหรือเป็นที่สนใจเนี่ย ก็คือตัวรูปลักษณะของเขาปัจจุบันมี 60 กว่าประเทศเล่นกีฬาชนิดนี้ มันเป็นกีฬาที่อยู่ตรงไหนทุกคนก็ต้องวิ่งมาดูมันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างเรื่อง ผู้หญิงแต่งกายเงี้ยหลายคนก็บอกโอ๊ยทำไมต้องนุ่งสั้น ผมบอกตรงเลยพี่ ใส่กางเกงยีนไปโยนดิดูดิมันจะแหกขาได้ไหมไม่ตกมาตายรับไม่ได้ลื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงทำไมต้อง นุ่งเปิดสะโพก คุณเอามือไปจับผ้าแล้วลองมันลื่นขึ้นมาแล้วตกมาหัวแตกกับเนื้อจับเนื้อเนี่ยความเหนียวของมือความอะไรเงี้ยด้วยสิ่งต่างๆที่มันเป็น Cheerleading เองเนี่ยองค์ประกอบของเขาเองเนี่ยจึงทำให้กีฬาชนิดนี้ค่อนข้างจะไปไววัยรุ่นมันโดนใจมันรู้สึกแบบว่า extreme บ้าง รู้สึกว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ดูก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเหนือมนุษย์มันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องทำงานร่วมกัน ในหลายๆอย่างมันจึงพัฒนาได้ไวและไปได้ไวแล้วก็ ดังทั่วโลกในขณะนี้นั่นเองน้องๆคนใดเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่เนี่ยเอ๊ะ มีความคิดอยากจะเป็น Cheerleading เนี่ยอยากรู้ว่าเขาต้องมีความพร้อมอะไรบ้างถ้าจะเป็นเด็กทุนของนักกีฬา Cheerleading มหาวิทยาลัย Rangsit หรือการคัดตัวเข้าเนี่ยก็คือสิ่งแรกที่เราจะดูก็คือว่า 1. คุณมีความกล้าแสดงออกหรือเปล่าอันที่2มีทักษะในด้านยิมนาสติกหรือเปล่าทักษะยิมนาสติกก็คือความยืดหยุ่นต่างๆนะครับอันที่3นะครับหรือความแข็งแรงของร่างกายนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของน้ำหนักด้วยนะครับถ้าน้ำหนักเบาก็ได้เปรียบหน่อยนึงส่วนผู้ชายก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายตัวใหญ่ก็ได้เปรียบ แล้วก็เมื่อ 3 เรื่องมาประจบแล้วเนี่ยจะแยกเป็น skill อันแรกก็คือการตีลังกา อันที่2เนี่ยคือการโยนตัว อันที่ 3 คือ dance การขยับร่างกาย ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะ อันที่ 4 ก็คือการจัมป์ครับการกระโดดท่าต่างๆ อันที่ 5 ก็คือพีระมิดก็คือการต่อตัวกลุ่มใหญ่ อันที่ 6 stunt นะครับผมคือการต่อตัวกลุ่มเล็กๆ อันสุดท้ายก็คือการเคลื่อนไหวมือต่างๆ เมื่อเรานำองค์ประกอบทั้งหมดต่างๆ มารวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นกีฬา Cheerleading เมื่อเขาฝึกจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยความชำนาญทั้งหมดเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ความเคยชินที่เขาทำอยู่ มันไม่ได้ทำรอบ2รอบหรือ100 200แต่มันทำเป็นพันๆครั้งกว่าจะทำได้ แต่ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละคนว่าจะมีความไวขนาดไหนท่ามันก็จะยากขึ้นเรื่อยยากขึ้นเรื่อยยากขึ้นเรื่อยโดยที่ไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่น้องเขาฝึกมันก็ต้องเรียนรู้ในทักษะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นชมรมการใช้ชีวิตร่วมกันต่างๆ ถึงประสบความสำเร็จได้นั่นเองครับผม จะประสบความสำเร็จกับกีฬาชนิดนี้ยังไงเนี่ยสำหรับตัวนักกีฬาเองหรือใครที่อยากจะก้าวเข้ามาเนี่ย ก็สิ่งแรกต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีความมุ่งมั่นและรัก ที่จะเชียร์ความประสบความสำเร็จของคำว่า Cheerleading มันไม่ได้เกี่ยวกับ การเป็นแชมป์โลกนะครับแต่มันคือความสุขที่ได้เชียร์มันประสบความสำเร็จตั้งแต่ความคิดของคุณที่เป็นอย่างนั้นแล้ว ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับก็อยากให้น้องๆทำอะไรก็แล้วแต่นี่ก็คือขอให้มีความคิด แล้วก็คิดให้เยอะนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องๆก็จะโดนเชิญมาเป็นแบบพี่เนี่ย <laughs> มาอยู่หน้ากล้อง <laughs> แล้วก็ได้เล่าประสบการณ์ดีๆ ที่ตัวเองได้ไปค้นพบหรือเจอมาบอกอีกหลายๆคนในสิ่งที่ทำ แต่ที่สำคัญที่สุดคือทำวันนี้ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็วันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอดีตที่ค่อนข้างจะดีแล้วเมื่อมันย้อนกลับไปเนี่ยเราจะไม่ต้องเสียใจในสิ่งนั้นแล้วก็ ถึงอดีตจะผิดพลาดหรือจะไม่ดีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราเชื่อว่า ทุกคนมีศักยภาพวันนี้เราทำสิ่งของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะได้มานั่งตรงนี้แล้วก็บอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนครับผม
Genesis, let's break it down. Genesis, let's break it down.